สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงาน กลับมาพบกับเจนอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เจนมีตำแหน่งงาน เป็นแม่บ้านประจำบ้านผู้บริหาร รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท งานดีเงินดี พร้อมสวัสดิการดีๆ มาฝากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ ซึ่งงานในวันนี้นะคะ โดยทางบริษัท Big C Super Center จำกัดมหาชนนะคะ อยู่ที่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ประกาศรับสมัครแม่บ้านประจำบ้านผู้บริหาร รายได้นะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ โดยครั้งนี้ทางบริษัทประกาศรับเพียง สอง อัตราเท่านั้น หน้าที่หลักๆเลยนะคะ ก็มีหน้าที่ทำความสะอาดบ้านผู้บริหาร ทำความสะอาดบ้านให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซักผ้ารีดผ้าทำกับข้าว จัดโต๊ะอาหารเวลามีงานเลี้ยง ต้องพักอาศัยประจำบ้านผู้บริหารนะคะ ก็มีที่พักให้นั่นเอง มีที่พักให้มีอาหารให้นั่นเองค่ะ ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ มีประสบการณ์ทำงานแม่บ้านจะรับพิจารณาเป็นพิเศษ อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี รักความสะอาดเป็นระเบียบวินัยนะคะ รอบคอบคล่องแคล่ว ซักผ้ารีดผ้าทำกับข้าวได้ ไม่ถึงกับว่าต้องทำเก่งนะคะ คือพอทำได้บ้าง ส่วนสวัสดิการของที่นี่นะคะ ก็จะมีโบนัสประจำปี มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มีค่ารักษาพยาบาลเจ็บป่วย มีประกันชีวิต มีวันลาพักร้อน วันลาหยุดประจำปีต่างๆ ส่วนใครนะคะที่บอกว่าอยากไปสมัครตำแหน่งนี้หรือว่าอยากได้งานตำแหน่งนี้นะคะ วิธีการสมัครของเรานั้น วิธีแรกนะคะ คือสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทย หรือจะไปกรอกไปสมัครที่สำนักงานใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะสมัครออนไลน์ก็ได้ สมัครผ่านอีเมลของทางบริษัทก็ได้ หรือว่าจะสมัครด้วยตัวเองในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ตามสาขาที่ต้องการทำงานนั่นก็คือ สาขาแถวแขวงลุมพินี เขตประทุมวันกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ บิ๊กซีนะคะ มีหลายสาขา แต่ว่าที่เจนได้นำมาอัปเดตให้วันนี้ก็คือแถวเขตประทุมวันกรุงเทพมหานครนะคะ สำหรับใครที่สนใจ หรือว่าไม่สนใจสามารถสมัคร อยากสนสนใจแต่ว่าไม่สะดวกเดินทางไปสมัครด้วยตัวเอง สามารถสมัครผ่านอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือใครต้องการให้เจนหางานประเภทไหน สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีสำหรับวันนี้เจนเองนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ